ทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ๆกัน มันมีความหมายกับฉัน
อะไรนะ พี่จะให้ฉันไปขโมยของบ้านคุณนายแล้วไปขายแล้วเอาเงินมาใช้เหรอ
เบาๆสิ
ฉันไม่ทำหรอกพี่ฉันกลัวคุณนายจับได้อะ
เอา ก็อย่าให้เขาจับได้สิ
ยังไงฉันก็ไม่กล้าอยู่ดีอะพี่
ยวนก็รู้ว่าพี่เนี่ยออกไปหางานทำข้างนอกไม่ได้ คืนออกไปนักเลงพวกนั้นมันก็เอาพี่ตายอะสิ นี่ใจคอยวนจะให้พี่อดอยากอยู่ในบ้านหรือไงอะ ข้าวของคุณนายแต่ละชิ้นเนี่ยแพงๆทั้งนั้นนะ เราแค่ขโมยมาสัก 4-5 ชิ้นเนี่ย เราก็สบายแล้วจะได้เอาเงินมาสร้างครอบครัวไงยวน แล้วอีกอย่างเนี่ยนะ ยวนเนี่ย ก็จะได้เอาเงินไปเปิดร้านเสริมสวยอย่างที่ยวนฝันไว้ไงจ๊ะ
คุณวีขา คุณวี
ครับ
ไว้ค่ะว่าไม่ให้ใครเข้าไปรบกวนค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะครับป้า นี่ คุณแม่ไม่สบายอีกแล้วเหรอครับ
ป้าก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่วันนี้ทั้งวันเนี่ยคุณนายหมกตัวอยู่แต่ในห้องนะคะแล้วก็ไม่ยอมออกไปไหนเลยค่ะ
เงียบสนิทเลย ลา กุ๊ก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  มาถึงแล้ว ปุ๊บ กำลังจะเป็นของเราแล้วนะจ๊ะ ทำไมมันเปิดเนี่ย จ๊ะเอ มานี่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  ว้าว ตรงนี้นะจ๊ะ มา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 อันนี้อันแน่ เหมือนกันไหมเหมือนกันไหม แหมเป๊ะเป๊ะเลย ไปนะจ๊ะไปนะจ๊ะ
มันเป็นของเราแล้วล่ะเนี่ย
นี่จ้ะ
อุ้ย อุ้ย เงินเนี่ยเราจะเอาไปแต่งงานแล้วก็สร้างครอบครัวใช่ไหมพี่กอด
ใช่แล้วจ้ะที่รัก
ฉันไม่นึกไม่ฝันเลยอะว่าชีวิตเนี้ยฉันจะเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยอะ
ต่อไปนี้ยวนเราก็ไม่ต้องลำบากแล้วอยากจะกินอยากจะใช้ไงก็ได้ ยวน เก่งมากเลยนะพี่เนี่ยไว้ใจคนไม่ผิดจริงๆ
ขยันจังเลยนะครับคุณออน
ก็ฉันไม่มีงานทำแล้วนี่อยู่บ้านเฉยๆฉันก็เบื่อเลยมาหาอะไรทำแก้เซ็ง
แล้วนี่ต้องลดอีกเยอะไหมครับ
ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
งั้นผมช่วยนะครับ
โอ้ ไม่ต้องหรอกค่ะคุณจะออกไปไหนก็ไปเถอะ
ผมอยากช่วยจริงๆนะครับ
ก็ฉันไม่ได้อยากให้คุณช่วยนี่
โอ้โหมาคุณตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยผมยังไม่เคยรดน้ำต้นไม้เลยนะครับผมอยากลองทำบ้างนะครับนะ
โห นี่แกล้งฉันเหรอ
เปล่านะคุณ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยฉันไม่ยอมให้คุณแกล้งฝ่ายเดียวแน่
ไอ้นี่คุณผมแทงมาแล้วนี่คุณทำอย่างนี้ได้ไงเอาสายยางมานี่คุณอย่าทำนี่คุณ รดน้ำต้นไม้รถผมทำไมเนี่ย
รถคุณอะไร
เปียกหมดแล้ว
มีความสุขกันนักนะ
จับได้แล้วนี่คุณนึกคิดเลย
ไม่อายผีสางนางไม้บ้างเลยนะ
เปียกหมดแล้วคุณ
บัดสีบัดเถลิง ไม่ไส้
คุณออน
โอ๊ย
ตายแล้ว โอ้โหตอนนี้เจ็บก้นก
บอะใครก็ได้ช่วยตานีด้วยโอ๊ยคุณนายเจ้าขา ใครก็ได้ช่วยตานีด้วยตานีอายอะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
ก็ผิดรักแรงหึงเนี่ยเจ้าค่ะทำให้ตานีเนี่ยทั้งเจ็บใจแล้วก็เจ็บตัวแบบนี้อะเจ้าค่ะ
นี่พูดอะไรของเธออ่ะ
ก็ตานีอ่ะเห็นคุณวีกับยายออนกมลเนี่ยสวีทวีดวิวกันแล้วตอนนั้นตานีเนี่ยก็อยู่บนกิ่งไม้ตานีเนี่ยโมโหควบคุมสติตัวเองไม่ได้อ่ะเลยพลัดตกจากกิ่งไม้แบบนี้แล้วเจ้าค่ะ เอ้า ไม่ปลอบใจตานีอ่ะ
ซุ่มซ่ามจริง สมน้ำหน้า
ไม่ปลอบตานีเลยนะเจ้าค่ะนะ ยังจะขำอีกอ่ะ คุณนายรู้หรือเปล่าคุณวีเนี่ยท่าทางมีความสุขมากเลยนะเจ้าค่ะที่อยู่กับยายอ่อนกมลน่ะ
จริงเหรอ
จริงเจ้าค่ะคุณวีเนี่ยอาจจะหลงเมียจนหัวปักหัวปั๊ม ไม่แน่นะเจ้าค่ะ อาจจะหลงเมียจนลืมแม่ก็ได้เจ้าค่ะแต่นี่ว่าเราเนี่ยต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะเจ้าค่ะเราต้องแกล้งยายอ่อนกมลให้มันหนักๆให้มันอยู่บ้านนี้ไม่ได้เลยเจ้าค่ะ
อุ้ย ช่วงนี้ ฉันว่าอย่าพึ่งเลย ฉันยังรู้สึกผิดไม่หายเลยตั้งแต่ทำให้แม่อ่อนกมลเขาตกงานน่ะ ฉันว่านะช่วงนี้เราเพลามือหน่อยแล้วกันนะ
เอ้า
คุณแม่คุยกับใครอะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ผมได้ยินคุณแม่คุยอยู่คนเดียวครับ
ป้าก็ได้ยินคุณนายคุยอยู่ในห้องคนเดียวบ่อยๆนะคะ
พักหลังมาเนี่ยคุณแม่แปลกไปมากเลยนะครับ ไม่สบายเจ็บออดออดแอดแอดเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ยอมสุงสิงกับใครไม่ยอมทานข้าวทานปลาแล้วนี่ยังพูดคนเดียวอีกด้วยนะครับ
บางทีคุณป้าอาจจะป่วยทางจิต คุณวีคะ ฉันว่าคุณควรจะพาคุณป้าไปหาจิตแพทย์นะคะ
คุณออนหมายถึง คุณนายกำลังเป็นบ้าเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่หรอกค่ะคือออนหมายความว่าคุณป้าน่ะอาจจะมีอาการผิดปกติทางจิตนะคะ
ผิดปกติทางจิต หมายถึงพวกวิกลจริตจิตวิปริตอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ป้าไม้ค่ะ ป้าไม้ไม่ต้องกังวลไปนะคะคือทั้งหมดนี้เป็นแค่การคาดเดาเฉยๆจริงๆแล้วอ่ะคุณป้าอาจจะไม่ได้เป็นอะไรก็ได้ค่ะ
คุณแม่จะยอมไปหาหมอเหรอครับ
ผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าไหมครับคือผมเนี่ยมีรุ่นพี่เป็นจิตแพทย์เราเอาอาการของคุณป้าเนี่ยไปให้คุณหมอและให้คุณหมอวินิจฉัยอาการเบื้องต้นก่อนดีกว่าไหมครับ
หล่อจริงๆ
อะไรนะครับ
<laughs> คือแสงหมายความว่าที่พี่พลพูดเมื่อกี้เนี่ยนะคะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ
นี่ผมทำร้ายจิตใจคุณแม่ขนาดนี้เลยเหรอครับ
เธอรักก็บอกรักก็บอก บอกรัก